พอสมผู้วรนแล้วคืนหนึ่งนั่งภาวนาจิตยังรู้เห็นความเป็นมาผู้นำบานป่าเรียกประชุมกันพร้อมกับไต่ถามหาความจริงจากลูกบ้านที่ให้ไปสังเกตการณนัน้นได้ผลชันได้ เฝ้าดูท่านมาตอบว่าไม่มีอะไรไปดักมองสังเกตที่ไรเวลาใดไม่คลาดคลาเห็นแต่ท่านนั้นสํำรวมแล้วเดินกลับไปกลับมาบางครั้งนั่ง ตาไม่มีท่าทางเป็นผิษเป็นภัยทางที่ดีพวกเรานั้นควรเข้าไปทำทยให้รู้แน่ว่าเอใดท่านถึงเดินไปเดินมาบางคราวนั่งนิ่งหลับตาท่านเดินและนั่งทำไม คิดใหม่ในทาง ท่านก็พูดตอบท่านใดพุทโธเราหายนั่นนะสิเรานั่งเดินตามหาพุทโธพุทโธของเราอยู่นี่ยังไม่พบเจอสักทีไม่รู้หลบลีไปห้นได้ โลกาชลารอบรู้เนื้อใดเขาถามว่าพุทโธใหญ่โตนั้นสักเท่าไรท่านตอบไม่เล็กไม่ใหญ่ทั้งนอกทั้งในกำลังพอด ่านพูดต่อไปว่าใครหาพุทโธพกคนนั้นประเสริฐมองเห็นอะไรได้ตามใจหวังมองเห็นนรกสวรรค์ได้ไหมตูเจ้ามองเห็นสิไม่เห็นจะว่าประเสริฐได้ยังไงลูกเมียผัวตายไปมองเห็นได้ไหมตูเจ้ามองเห็นได้หมดเมื่อได้พุทโธแล้วสว่างมากไหมเนี่ยท่านสว่างมากยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ตั้งร้อยดวงพันดวงเพราะดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องเห็นนรกสวรรค์ได้ แต่ดวงพุทโธทรงเห็นหมดแม่หญิงเลเ็กช่วยหาได้กอได้หมดไม่นิยมว่าหญิงหรือชายเด็กหรือผู้ใหญ่ใครหาก็ได้เท่านั้นพุโทโธนั้นประเสริฐในทางใดบ้างกันผีได้ไหมได้ผีก็กลัวพุโทโธมากใครหาพุโทโธแม้ยังไม่พบผีเริ่มกลัวผู้นั้นแล้วพุโทโธเป็นแก้วเสียอย่างตัวเจ้าพุโทโธเป็นแก้วดวงสว่างสวัย และมีหลายสีจนนับไม่ได้พุทโธนี้เป็นสมบัติอันวิเศษของพระพุทธเจ้าได้มอบให้เรามาไว้หลายปีแล้วแต่เราเองยังหาพุทโธท,ที่ท่านมอบให้นั้นยังไม่เจอถ้าสูจะพากันช่วยเราหาพุทโธจริงๆให้พากันนั่งนิ่งๆหรือเดินไปเดินมานึกในใจว่าพุทโธพุทโธอยู่ภายในโดยเฉพาะไม่ให้จิตส่งออกไปนอกกาย ให้รู้อยู่กับคำว่าพุโทโธพุธโทโธเท่านั้นถ้าทำอย่างนี้พวกสูอาจเจอพุโทโธก่อนเราก็ได้การนั่งหรือเดินหาพุโทโธจะให้นั่งหรือเดินนานสักเท่าใดอ่ะให้นั่งหรือเดินเพียง15หรือ20่สิบนาทีก่อนสำหรับตอนแรกพุโทโธท่านยังไม่อยากให้พวกเราตามหาท่านนานนักกลัวจะเหนื่อยแล้วตามพุโทโธไม่ทันเดี๋ยวจะขี้เกียจซะก่อนเอาละเอาแค่นี้ก่อน อธิบายมากกว่านี้พวกสูจะจาวิธีไม่ได้และตามหาพุโทโธไม่พบพอชาวบ้านสร้างวิธีตามที่พวกมาถามท่านนำไปเล่าให้ฟังกันแล้วต่างคนต่างสนใจฝึกหัดนึกพุโทโธภายในใจโดยทั่วกันนับแต่หัวหน้าบ้านลงมาถึงผู้หญิงและเด็กๆที่พอรู้วิธีนึกพุโทโธได้